สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเนาะค่ะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนมื้อนี้มาอัปเดตน้องหมาลาเต้เนาะค่ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
กับพ่อเพิ่น
มีแผล
เพิ่นโดนกัดมีแผลค่ะ
ไม่รู้กัดกับใครมาฮะไปกัดเขาเหรอหรือเขากัด
เออเสร็จละ
อืมพ่อมาอยู่วันเดียวมีแผล
พ่อบ่อยู่
อืม
ถูกกัด
อืมดีเขาไม่กัดเบ้าตา
อื ม ดีตั่วเนาะเขาบ่กัดเบ้าตาน่ะ
เมื่อไหร่เอ็มจะเสร็จเนี่ย
ไปกัดกับไผล่ะหือเต้
ไปยาย
ไปกัด
ครับ
ไปยายเมื่อไหร่เอ็มจะเสร็จเนี่ย
ครับ เออไอ้ไอ้เอฟเป็นไงบ้างไอ้เอฟเป็นไงบ้าง
เลือดเลือดยังไม่หยุด
ไอ้เอฟบ่สบาย
เอ๊ะจะไปหาหมอบอก
อืมไอเอฟไม่ได้ไปโรงเรียนไปโรงไอเอฟไม่ได้ไปโรงเรียน
ป้าใหญ่ก็อั่น ป้าใหญ่ก็เจ็บคอ
ว่าไม่ได้เก็บพ่อ
ลุงก็ไม่สบาย
เจ็บคอ เหมือนจะเป็นไข้
บอกกันว่าลุงจะมาขาหักอยู่
อืม
กระดูกแตกกับตะกี้อะ
เพิ่นมาออซอพ่อเพิ่นค่ะทุกคน
เมื่อเช้าเปียกฝนนะ
เนี่ยเขาหัวเจ็ดขาหนึ่งอ่ะ
ไปกรีดยางกับพ่อ
ขากระดูกมันกระหักอีกแล้ว
อืม
บอกให้อยู่ที่เถียงรอที่เถียง
มื้อเช้าไปกรีดยางก็ตกรำอีกบ่อ้ายเจ้า
ไม่ทันเลยได้ขึ้นสวนเนี่ย
โอ้ ย ไปกรีดมื้อใดก็ตกรำมื้อนั้นค่ะบ่ได้จักเทื่อ
เสร็จยัง เสร็จยังเอฟเสร็จยังพ่อเอฟ
ลำไยก็เป็นเจ็บเจ็บคอ แต่มื้อนี้ท้องฟ้าสดใสอยู่
ต้องดูพยากรณ์มาพ้น
อืม
เอาขนมมาก่อน
ตอนไหน ทำไมชอบไปกัดเขาฮะพ่อไม่อยู่บ้านนี่ดื้อเหรอเจ็บไหมล่ะเจ็บไหม
คุณครูบอกว่าเรื่องอะไรคิวหมูต้องบอก
อืม หน้าผากก็ถูกกัด เอ้ย มีแต่รอยแผล นักต่อสู้ว่ะ เอ้
เราไปไม่ได้ลูก
ย
ไอ้ลุงเราคือไปไม่ได้เลยรู้จักรยาน
ก็ภูผาไม่ยอมปั่นนะภูผาติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอยู่
มันมันหนีเสียมันไปไม่ได้
ภูผาไม่ต้องไปหรอกอยู่กับลุงเนี่ย
อยากไป
เป็นจั่งใดล่ะเอฟเอฟนะ เลือดดังออก
ขอขี่รถด้วยพ่อ
ซื้อนมมาฝากลุงด้วยเด้อจะไปกับพ่อไหมคืนนี้ไปหยอดน้ำกรด
ไอ้มาเร็ว
ช่วยพ่อใหญ่ ไม่ต้องไปก็ได้
อืม บ่ต้องไปดอก
แต่มันเห็นพ่อสตาร์ทรถมันก็ขึ้นแล้ว
โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่ก็
ไปกินขนมก่อนเนาะ
มาอัปเดตไว้ส่ำนี้เนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจ๊บ๊ายบายลูก